วันนี้นะครับเราจะทดสอบนะครับเรื่องของวิตามินซีนะครับในผลไม้นะครับ เราจะมีฝรั่งนะครับกับ มะนาวนะครับ ซึ่งมะนาวตอนนี้ถูกมากนะครับ ฝรั่งมีวิตามินซีมากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู เรามาดูขั้นตอนการเตรียมน้ำผลไม้นะครับ วันนี้เราจะเตรียมน้ำสับปะรดไม่ใช่ วันนี้เราจะเตรียมน้ำฝรั่งนะครับกับน้ำ มะนาวนะครับ
โดยการเตรียมนะครับก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วไปปั่นนะครับเพื่อสกัดเอาน้ำแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบางนะครับต้องทำสดใหม่นะครับเพื่อให้ได้วิตามินซีที่ ยังไม่สูญสลายไปนะครับแล้วก็เตรียมนะครับสารที่จะใช้ในการไตรเตชันนะครับใส่ในบิวเลตนะครับอย่าให้เกิดช่องว่างในบิวเลตนะครับเพื่อได้ปริมาตรที่ ถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับเตรียม standard นะครับเราจะใช้ standard ascorbic 0.2 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับผสมลงกับ metaphosphoric acid นะครับตามตารางเลยนะครับนักศึกษาความเข้มข้นก็จะแตกต่างกันใน flask ที่ 1 ถึง flask ที่ 4 นะครับนักศึกษาก็เตรียมนะครับให้ครบทุก flask นะครับเสร็จแล้วก็นำไปไตรเตชันนะครับ ในการไตรเตชันด้วย 26 ได้นะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะ ไตเตรตนะครับโดยกำหนดเลขนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เลข0เสมอไปนะครับถึงเลขไหนแล้วก็ปรับปริมาตรจดค่าไว้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเพื่อให้ได้ค่า ที่เวลาเรามาหักลบนะครับกับจุดสุดท้ายนะครับที่เราได้จุดยุติแล้วนะครับก็หักลบออกไปก็จะได้ค่า ปริมาตรที่ใช้ไปนะครับอันนี้ก็จะได้สีชมพูอ่อนคงตัวนะครับก็ยุติเรียบร้อยแล้วนะครับนักศึกษาก็จดค่านะครับแล้วก็ไปบันทึกผลในตารางได้นะครับอันนี้ซึ่งในการทดลองนี้นะครับผมก็ได้เตรียมให้แล้วนะครับ การทดลองแรกนะครับใช้น้ำฝรั่งนะครับอันนี้ก็เตรียมนะครับทั้งหมด3 flask นะครับตามตารางเลยนะครับนักศึกษา ตามความเข้มข้นที่แตกต่างกันนะครับ flask ที่ 1 2 3นะครับก็มี 1 2 แล้วก็ 5 มิลลิลิตรนะครับที่ใช้ใน flask นะครับแล้วก็ผสมลงไปกับ metaphosphoric acid นะครับความเข้มข้นไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นปริมาตรของ 26 ไดก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าปริมาณวิตามินซีที่อยู่ใน flask ก็จะแตกต่างกันนะครับนักศึกษาก็ทำให้ครบทั้ง 3 นะครับ ซึ่งในการทดสอบ flask ที่1นะครับจะได้ค่าที่อยู่ในช่วงของกราฟ standard นะครับกราฟที่ flask ที่2นะครับก็จะได้สูงหน่อยนะครับ แต่ปรากฏว่า flask ที่3นะครับมีความเข้มข้นสูงหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น flask ที่2มันเกินกราฟ standard เพราะฉะนั้น flask ที่3ก็เลย ไม่ต้องทำนะครับอันนี้นักศึกษาก็ คาดเดาได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับเพราะมันเยอะเกินนะครับแสดงว่าใน ในน้ำฝรั่งนะครับมีปริมาณวิตามินซีมากแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นน้ำมะนาวนะครับ อันนี้ก็ดูดมาใช้ตามตารางเหมือนกันเลยครับ ก็บันทึกลงไปครับเป็นชนิด น้ำผลไม้อะไรนะครับ ก็น้ำมะนาวนะครับ อันนี้ก็เตรียมเหมือนกันเลยครับ3 flask นะครับ ความเข้มข้นแตกต่างกันนะครับ ก็เอาไปไตเตรทให้ได้สีชมพูอ่อนคงตัวนะครับ และจากนั้นนะครับก็บันทึกค่านะครับในแต่ละ flask ให้เรียบร้อยนะครับ จากการทดลองนะครับ จากมะนาวนะครับ ปรากฏว่าก็ใช้ปริมาตรของ 26 ไดนะครับ อยู่ในตัวเลขที่ใกล้เคียงกับกราฟ standard นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ บันทึกค่าได้เกือบทุก flask เลยนะครับ นักศึกษาลองดูตัวเลขก่อนแล้วกันนะครับ จาก standard นะครับนักศึกษามันจะมี flask ที่เป็น blank อยู่นะครับ มันจะมีค่าปริมาตรของ 26 ไดที่ใช้ไปนะครับ ปริมาณ 3.0 ml เพราะฉะนั้นนะครับนักศึกษาก็เอาค่าจากทุก flask 1-4 นะครับมาหัก blank ออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปคำนวณต่อนะครับ อันนี้คือผลการทดลองนะครับ standard แล้วก็ตัวอย่างนะครับ นักศึกษาก็บันทึกผลแล้วก็เอาไปคำนวณต่อนะครับ